สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะเช้านี้ก็มี การแห่นะคะ นางรำนะคะ ประจำหมู่บ้านกฤษณาสองนะคะ ก็ประเพณีวันสงกรานต์นะคะเพื่อนๆค่ะเช้านี้ที่ หมู่บ้านกฤษณาสองนะคะ เป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะ กิจกรรมเล็กๆในภายในหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ
ด้านหลังก็นางรำนะครับโอ้โห สวยงามนะครับ วันนี้อยากได้เพลงอะไรเป็นพิเศษ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้เอ็ดเมย์ก็จะมา ดูนะคะสถานที่ที่จะจัดงานนะคะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ใน สายๆของวันนี้นะคะ ก็จัดที่ศาลาอเนกประสงค์นะคะ ท้ายหมู่บ้านเอ็ดเมย์เองนะคะเอ็ดเมย์ก็ ลองมาชมนะคะบรรยากาศก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังแห่อยู่นะคะ ก็ยังมีการแห่รอบหมู่บ้านอยู่นะคะเมย์ก็ เข้ามาชมสถานที่ ที่จะจัดงานก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เช้านี้เมย์ก็ มาชมสถานที่จัดงาน วัน สวัสดีปีใหม่นะคะสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ โดยชุมชนชาวกฤษณาสอง จัดที่ศาลาอเนกประสงค์ภายในหมู่บ้านกฤษณาสองนี่เองนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็พิธีก็กำลังแห่นะคะกำลังแห่ รอบหมู่บ้านอยู่นะคะ ก็มีผ้าป่าด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เมย์ก็เลยมา ชมนะคะสถานที่ก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เดี๋ยวสายๆนะคะ มีเวลาก็อาจจะมาถ่ายทอดนะคะมาถ่ายทอดลงช่อง YouTube ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ เป็น พิธีรดน้ำดำหัวนะคะ ผู้ใหญ่ ภายในหมู่บ้านกฤษณาสองนะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็น กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ ภายในหมู่บ้านของเรานะคะ